ปราสาทบริวารสี่องค์ของปราสาทประธานปราสาทเมืองต่ำ สร้างอย่างประณีตแต่ไม่เสร็จสมบูรณ์ ได้รับการขุดแต่งและบูรณะจนอยู่ในสภาพดีในผังสี่เหลี่ยมแบบเพิ่มมุม ฐานบัวเตี้ยก่อด้วยศิลาแลง เหนือส่วนฐานเป็นส่วนเรือนธาตุก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทิศตะวันออกมีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียว ด้านอื่นก่อทึบ ทำรูปบานประตูสองบานปิดเข้าหากัน มีอกเลาอยู่ตรงกลาง เลียนแบบบานประตูไม้เพื่อความสวยงาม เหนือเรือนธาตุเป็นส่วนหลังคาหรือส่วนยอด ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปรวมห้าชั้น แต่พังทลายไปเหลือเพียงสองชั้น ที่ยอดบนสุดของปราสาทประดับด้วยบัวยอด แกะสลักเป็นรูปบัวกลุ่ม ซึ่งพังทลายลงมาอยู่ที่พื้นด้านล่าง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย